ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับด้วยการส่ง Super Chat และ Super Sticker ได้เลยครับส่งนะส่งนะ
อาจารย์คงโอมเพียงอาจารย์คงโอมเพียงอยากมีเงิน รวยล้นฟ้าให้มาหา อาจารย์คงโอมเพียง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจนใจเย็นก่อน
จะแทงลุงทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้แทงอาจารย์ฉันจะแทงแฟนฉัน
แทงมาเพื่อ
ก็แกนอกใจฉันไม่มีผู้หญิงคนอื่น
เอายังไงมา เอาเอาเอา ผมถามที่ไหนหลับใส่กูทุกทีเลย
เฮ้ย รถชน
เฮ้ยไอ้เมฆ เดือดร้อนเรื่องอะไรอ่ะ
คือ เพื่อนอีกคนผมอะ ถูกรถชนนะครับแล้วตอนนี้อาการสาหัสมากเลือดคั่งในสมองด้วยครับอาจารย์
โอ้ยมันอาจจะเป็นข่าวเคราะห์ของเพื่อนเองละมั้ง
ผมกลัวว่าตัวเองจะเป็นรายต่อไปครับอาจารย์
ก็เริ่มจากตรวจฉี่ก่อนครับ
ปวดเยี่ยวพอดีเลยตอนเนี้ย เยี่ยวหมดตัวหนูยังไม่ได้ครึ่งโหลเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ผมเอาไว้เลี้ยงปลาครับ
แล้วเอาขึ้นมาทำไม
โอ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะคะ
กูดู TikTok ค่ะตลกดีค่ะ
ไหน นี่ดู TikTok หรือว่า <laughs> คุยกับเด็กอยู่หรือเปล่า
เด็กอะไรคะกูโสดสนิทค่ะ
สนิทกับผู้ชายทั้งประเทศ
กูโสดจริงๆโสดให้ผู้ชายเสียดายกูเล่น
มีใครเสียดายไหม
ไม่มีเลยสักคน
ว่าแล้ว
แล้วมึงซื้ออะไรมาเนี่ย
ข้าวเหนียวมะม่วงกินไหม
ไม่
ไม่กิน
ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
จัดค่ะ
มึงโดนแม่ค้าหลอกแล้วอีสวย
หลอกอะไรกูอยากกินแบบนี้ค่ะ
มึงนี่กินอะไรแปลกๆอะนี่
มันจะแปลกตรงไหนล่ะ ม่วงมันนะ เอาหน่อยเดี๋ยว
อืม
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้ acting เก่งนะคะ
acting เลยกูเปรี้ยวไปหมดแล้วเนี่ย
เปรี้ยวตรงไหนมะม่วงมัน
มันเปรี้ยวอะสิ นี่มึงไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
มึงหยิบโดนชิ้นเปรี้ยวเปล่า
เอาชิ้นมึงมากินดิ
กินฝั่งกูดิ
ไม่เอาหรอก เอออีสวยมึงแกล้งกูเนี่ย
แกล้งอะไรคะมันไม่เปรี้ยว
กูว่าตอบรับลมมึงมีปัญหาแล้ว
เปรี้ยวอะไรวะ ลองชิมไปดิ ไม่เปรี้ยวเหรอ
มึงชิมข้าวเหนียวสิเอา เอาลองกินกะทิดิ เปลี่ยนเขาเนี่ยไปกะปิได้ไหม เปรี้ยวเกินอ่ะ
ไม่เปรี้ยว
เฮ้ย
เอา เป็นไรกับพี่
กุ้มใจเลย
เรื่องอะไรกัน
เรื่องลูกเลยเมื่อไหร่กูจะสมหวังทีวะ
เอาหน้าพี่ ก่อนจะสมหวังเนี่ยพี่ต้องสมประกอบให้ได้ก่อน นะ
มือไม่สมประกอบ
อุ้ย โอ้ยพี่โอ้ยพี่สินเดี๋ยวดิแป๊บนึง
มือไม่สมประกอบ หืมแป๊บอะไรแป๊บอะไร
โอ้ย เดี๋ยวพอเถียงสู้ไม่ได้พี่ก็ใช้ความรุนแรงเนี่ยโอ้ย
หืมเนี่ย เนี่ยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เนี่ยแต่กูไม่ทำไง
โอ้ย
หืมกูทำก็ได้เนี่ย
รู้แล้วแล้วเออขอโทษขอโทษขอโทษเออขอโทษขอโทษ
เนี่ย หวายแหวนไหมเนี่ย
เออใจเย็นดิ
ฮะ กระเซิงเลยเกาหลีมึงเป็นไง
เสยก็เป็นทรงแล้ว
อ่าจ้าเออ อืม
เออ เดี๋ยวกินอะไรก่อนไหมอาจารย์เลี้ยง
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
เอากะเพราหมูค่ะอาจารย์
ไม่ได้ถามมึงเอองั้น น้ำคนละแก้วไหม
ไม่เป็นไรค่ะช่วงนี้หนูงดหวาน
งดหวาน
เสียงดังมาก
เออ ว่าแต่ว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวไงให้อาจารย์ไปส่งบ้านดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแก๊ปก็มารับแล้ว
เดี๋ยวใครมารับนะ
แก๊ปค่ะ
เหรอ
ไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
โอเคจ้าจ้าเดี๋ยวจ้าชุลีจ้า ไอ้ฟอร์ม มึงไปดูสิไอ้แก๊ปมันหน้าตาเป็นยังไง ดีกว่ากูไหม
โอ้ยลุงแก๊ปมันคือแอปเรียกวินน่ะ
อ๋อเหรอ
ไปดูอะไรล่ะ
อืมเห็นสวยๆหน่อยไม่ได้นะตายเพราะผู้หญิงครับพี่ชีวิตพี่อะ
เอ้ยเอาไอ้กะเพราหมูสับมาที่นะไม่ใส่ไม่ใส่ใบกะเพรานะ
เขาเรียกหมูผัดซอสอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อะไรหมูผัดซอสอะไรก็มึงอะผัดกะเพรา
มันไม่ใส่ใบกะเพราก็เท่ากับมันคือหมูผัดซอสนั่นแหละ
กูอยากกินผัดกะเพราหมูแหละเพียงแค่ได้กลิ่นกูพอแล้ว
แต่ไม่ใส่ใบกะเพราโอ
เออ
เค จัดให้
เออก็แค่นี้แหละ
ได้เหรอ เดี๋ยวไปช่วย
เออ
อืมอ่าบึ้ม
อะไรของมึงไอ้ศิลป์
กะเพราหมูไม่ใส่ใบกะเพราไง
เออ เก็บกินเองมึงอะ
เอ้า อะไรวะเอาใจไม่ถูกอะเนี่ย
ทำไมอะลุงเป็นไรอะ
ใครจะกินได้นะเดี๋ยวก้างใบกะเพราทิ่มคอหรอก
เนี่ยเขาไม่เชื่อแล้วพี่กินให้เขาดูดิ
จะไปทิ่มคอได้ไงก้านมันอ่อน
เออ
เออยิ่งผัดมันก็ยิ่งนิ่มเข้าไปใหญ่ทีเนี้ย เออ
ยังไง เผ็ดเหรอ
ก้านทิ่มคอ
เอาคายดิ คายเลย มันจะไปแกล้งเขาไงเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเสียไปเลยจานนึง
อืม อืม
พี่สวยไปหาอะไรกินกัน
อุ้ย กูกินไปสองจานแล้วค่ะ
มึงไปหิวมาจากไหนดีสวย
ไม่รู้ว่ะจุนนี้กินอะไรไม่ค่อยอิ่มอ่ะ
แล้วพี่กินอะไรอยู่อ่ะ
ต้มยำกุ้งไงกินไหม
กิน
อ่ะ
นั่งเลย
สองจานละ
กินเลย
อร่อย
อืม
เดี๋ยวนะพี่สวยแบบนี้มันมันต้มยำกุ้งหรือว่าต้มวิญญาณกุ้งกันแน่เนี่ย
ก็กุ้งแห้งไง มันเค็มๆแล้วมันก็อร่อยดีทำไมอ่ะ
อีสวยกูว่าพักนี้มึงกินอะไรแปลกๆนะเนี่ย
แปลกตรงไหนคะสาว
เมืองในโลกนี้ไม่มีใครแดกข้าวเหนียวมะม่วงเปรี้ยวแล้วก็ ต้มยำกุ้งแห้งหรอก
และในโลกนี้กูต้องแดกเหมือนเขาทั้งหมดเลยอะ
เอ๊ะหรือว่าพี่สวยจะท้อง
อย่าบอกนะว่า กูจะได้เป็นป้าคนแล้ววะ
แบบพี่ต้องเป็นลุงค่ะ
หยุดค่ะสาวกูไม่ได้ท้องอะไรหรอกกูแค่เมนมาเข้าใจปะ
พี่เมนมาปกติก็แค่กินเยอะนะ
เออ
แบบมันไม่ได้กินแปลกอะไรแบบนี้นะ
สงสัยเครียดอยากมีลูกมั้ง
งั้นลองไปให้หมอตรวจดูไหม
ช่วยได้เหรอ
ได้ดิเดี๋ยวฟ้าใสนัดคิวให้
เออเออเออก็ได้
ฟ้าใสช่วยนัดคิวหมอให้พี่ด้วยดิพี่อยากตรวจร่างกายบ้าง
พี่วิทย์เป็นไรอ่ะ
อกหัก
อกหักอะดูหนังก็หายค่ะสาว
หนังอะไรซะเพื่อน
หนังหน้าตัวเอง
มึงนี่นะหลบก่อนช่วยอ่อนโยนกับกูบ้างได้ไหม
กินนู่น
อันนี้อ่อนเค็ม
อ้าวมาพอดีเลยพี่อ่ะข้าวลูกค้า
ทำไมต้องเสร็จตอนกูเดินลงมาทุกทีเลย
โอ้ยอย่าบ่นนะเขารอนานแล้ว
ครับ สองกล่องร้อยจ้ะ
นี่ค่ะ
ครับ
ดี
พี่ครับกะเพราหมูสับสองกล่องครับ
ช่างเลย
นี่
พี่คะพี่คะพี่ใช่พี่ไอกับพี่เมฆไหมคะ
ใช่ครับมีอะไรหรือเปล่า
หนูสองคนเป็นแฟนคลับพี่ค่ะขอถ่ายรูปได้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ พี่ครับถ่ายรูปได้ไหม
อ้าวได้ได้ได้
ถ่ายให้ผมกับน้องเขาครับพี่
อ๋อได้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 
ตรงกลางนะครับตรงกลางโอเค
หน้าน้องเขาอย่างกับเกาหลีคงไม่ชอบเกาเหลาไปพี่มั้ง
โอเคหนึ่งสองโอเคอ่ะเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เจอกันครับ
คืนนี้สามทุ่มอย่าลืมนะครับ
พี่ครับเอาชาสองแก้วครับ
อ่าโอเคชาเย็นสองนะ
ชาละวันพี่
ไปแดกบึงบรเพชรไป
เฮ้ยใจเย็นพี่
เออ ถามดีๆ
หยอกเฉยๆพี่โธ่
อะไร
เอาชาเย็นนั่นแหละครับ
ได้ได้
เฮ้ย พี่ศิลป์ ผมว่า ไอ้สองคนนะหน้าตาคุ้นๆนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนเลยอะ
วัดป่ะ
ไม่ใช่
ห้าง
ไม่น่า
สนามบอล
โอ้ยกระเดาไปเรื่อยเนาะ
อ่ะกูก็ช่วยมันคิดอยู่นี่ไงหรือว่ามันทำงานไอ้สองคนนี้มันทำงานกะแคชเชียร์เซเว่นวะ
ทำไม
มันพูดอยู่สามทุ่มอย่าลืมเจอกันนะครับ
เออว่ะเป็นไปได้
เออ นัดซื้อไส้กรอกไปเปล่าแล้วที่ทำดิ
ชาอะไรชาละวันทำไม่เป็นนะ
ชาเย็น
อืมมาแล้วครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบบาทครับ
ฟรีได้ไหมครับพี่เดี๋ยวผมรีวิวร้านใน TikTok ให้
โอ้ อินฟูปลอมเนี่ยหามาหลอกกินฟรี
พี่พวกผมสองคนน่ะเป็นพ่อค้า TikTok จริง
ๆจริงคนกดติดตามเพจพวกผมมีเป็นแสนนะพี่
โอ้ยมีแต่คนดูป่ะไม่มีคนซื้ออ่ะ
เอางี้ถ้าพวกผมขายได้มื้อนี้พวกพี่เลี้ยงปะล่ะ
แต่ถ้ากูขายไม่ได้กูเก็บมึงสองเท่านะมื้อเนี้ย
ได้อยู่แล้วพี่ ไปขึ้นไลฟ์เลยมึง
จัดดิ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ร้านโคตรกะเพรานะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้รสชาติเด็ดเผ็ดจัดจ้านสุดๆนะครับผมใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผม
นี่ไงโคตรไว
มาแล้ว
คุณอ่ำสั่งกะเพราหมูบวกไข่ดาวห้ากล่อง
ห้ากล่อง
โอ้โห
เฮ้ยพี่ไม่ถึงนาทีเลยเนี่ย
เป็นไง
ออเดอร์เข้าห้าออเดอร์แล้วเนี่ย
อ่าร้านเรามีชากาแฟด้วยนะครับ
นี่น้องปาบอกว่าช่วยทำอะไรตลกตลกให้ดูหน่อยเดี๋ยวซื้อชาเพิ่มอีกสิบแก้ว
โอ้ยพี่สิบแก้ว
อะไรตลกตลกอ่ะไอ้นั่นก็ได้ที่มึงเล่นกับกูอ่ะ
อันนี้งั้น
เดี๋ยวกูทำ
พี่เออพี่ทำหน้าผมทำเสียง
ได้ได้ได้มามา
นะพร้อมนะ
ผมถือให้
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม ทำไมไลนิ่งวะทำแล้วไงเอาติดตามมึงมั่ง
ฮะ
ตามมั่งมึงทำหน้าไง
ทำงี้
แ
ค่นี้นะมาหนึ่งสองสาม
โอ้ยฮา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 
เดี๋ยวซ้อมไหม
ไม่เหมือนกูทำไมล่ะมึงก็ทำไม่ต้องเหมือนกู
จะถามเพื่ออะไรอ่ะ อุ้ยขำมาเต็มเลยดูดิ
อันนี้มาอีกแล้วคุณสายไหมดอนเมืองขอเอฟตู้กะเพราข้างหลังครับพี่
โอ้ยไม่ขายนี่ขายแต่ข้าวครับ
เอาอีกแล้วคุณสายไหมดอนเมืองเอาข้าวสารสิบกิโล
เฮ้ย
มึงมึงบล็อกแล้ว report เลยเกรียนแล้วเนี่ย
นี่นี่คุณสายไหมดอนคุณสายไหม
สายดอนไหมไหนอ่านผิดหรือว่าพูดผิด
คุณสายไหมอ่าคุณสายไหมดอนเมืองพิมพ์มาอีกแล้วเนี่ยบอกว่า หยอกเฉยๆเอากะเพรากะเพราหมูสับสิบกะเพราทะเลสิบ
โอเคครับได้ครับ
เฉพาะออเดอร์นี้เป็นพันเลยพี่เอาไงขายต่อเปล่า
ขายสิกูพูดไปแล้วขายครับขาย
เอา นี่คุณอะไรเนี่ยบอกว่าหัวเราะเป็นเพลงให้ฟังหน่อยเดี๋ยวอุดหนุนเพิ่ม
คือไลฟ์มึงเนี่ยกูกูทำทุกอย่างเลยใช่ไหม
เขาชอบพี่ไง
ฮะ
เนี่ยเขากำลังชอบพี่เลยเนี่ย
คนกำลังติดพี่เอาดิ
หัวเราะเป็นเพลงเหรอ
เออ
มันเคยทำไหมเนี่ยมาให้กูทำเนี่ย
ลองดูก่อน
ของส่งส่งตัวเองทำไม่มันไม่ง่าย
ทำไปเถอะ
หนึ่งสองสาม
ฮ่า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 
เฮ้ยพี่พี่
เอาพอพอเลย
พอพอเหอะคนเริ่มออกแล้วเนี่ยพี่พี่ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กูเพิ่ง intro เองเนี่ยทำไมเลิกราคาอย่างเงี้ย
ถ้าเข้าฮุกนี่คนไปหมดแล้วนะเนี่ยขอโทษแทนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับร้านโคตรกะเพราครับ
ฝากด้วยนะเข้ามาดูใหม่ได้นะครับพวกเรายังไลฟ์
ไปแล้วครับผม
อืม ซื้อมา ทำไมเป็นคนละข้างเลย
โอ้โหปอง
ครับตา
แต่งตัวจะไปเล่นบาสที่ไหนเนี่ย
โอ้ยตา ไปปั่นจักรยาน
เอาเหรอ
ครับ
มีจักรยานแล้วเหรอ
มีแล้ว
อ๋อแล้วรองเท้าอ่ะ
นี่ไง
เออดีใส่ให้มันดีๆมัดให้มันดีๆแล้วหมวกอ่ะ
นี่ไง นี่
โอ้ไม่ได้ อันนี้มันไม่ใช่เลยเดี๋ยวไปล้มหัวฟาดถนนแล้วอันตราย
เอ้าแล้วทำไงครับตา
เอ้ยมันต้องเป็นหมวกจักรยาน
หมวกจักรยาน
เออ
เดี๋ยวซื้อเอาตา
เนี่ยใช้เงินไม่เข้าเรื่องจะไปซื้อทำไมให้มันเปลือง
แล้วทำไง
ของตามีเดี๋ยวจัดให้
เฮ้ย
เออ
ดีดีดีเลยตา
เออรอแป๊บนึงรองเท้าไปก่อน
นี่ทำไมแม่ค้าหยิบถุงเท้าคนละข้างให้โป่ง
มาแล้ว นี่ไงอ่ะลองใส่ที่ อ่ะใส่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 
เดี๋ยวตา
อ่ะเดี๋ยวใส่ใส่ก่อนพอดีเลยเนี่ย
คืออะไรเนี่ยตา
หมวกจักรยานไง
หมวกจักรยาน
อ่าเวลาล้มก็นิ่ม หัวไง
โอ้กลัวจะจุกกันที่
ก็อย่าไปกินเยอะที่กินทีละลูก รับรองปลอดภัยหายหิว
ไม่เอาดีกว่าตา
ทำไม
กลัวปั่นๆไปลิงกระโดดขี่คอดิ
ดีซะอีกจะได้ไม่เหงา
โอ้ไม่เอาตาเดี๋ยวไปซื้อใหม่
เออ ตาเห็นว่ามันมันใช่อ่ะ
ไอ้คำว่าใช่ของตา มันไม่มันไม่ใช่คำสำหรับโป่งไงตา โอ้โหคิดได้ไงเนี่ยตา
ไม่เอาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตาเอาไว้ใส่ซ่อมไฟก็ได้
สมัยเด็กมันจะไม่นับถือเอานะเออ
มันนับถือเรา มันไม่ใช่นับถือหมวก
ไม่คิดได้
นะ
พี่ครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เอ้าพี่ทำไมรีบกลับครับ
พอดีว่าคืนนี้ผมมีไลฟ์ครับต้องไปเตรียมตัวไลฟ์ขายของก่อน
อ๋อเออพี่ดีเลยงั้นผมฝากพี่ไลฟ์บอกลูกค้าเขาชวนไปดูหนัง The Stone พระแท้คนเก๊หน่อยดิ
มันเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรพี่
มันเกี่ยวกับพระเครื่องที่มันหายไปแล้วก็กลับมาขายที่ตลาดพระอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรพระแท้พระเก๊
ก็คือในเรื่องพี่มันจะมีมหกรรมเซียนพระครั้งใหญ่เลยซึ่งเปิดกุคนโกงเลยว่าเซียนคนไหนมีพระแท้หรือว่าพระเก๊อะไรเงี้ย
แล้วมันเข้าโรงวันไหนอะพี่
สามเมษายนทุกโรงภาพยนตร์พี่ฝากด้วยนะ
กูถามที่มึงเป็นใครเนี่ยมาฝากให้เขาดูหนังเนี่ย
ผมเป็นแฟนคลับอาอายพี่
เรื่องดูน่าสนใจมากเลยนะครับเดี๋ยวผมไปไลฟ์ขายให้
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวบอกประชาชนให้ครับพี่ ไปไหม
ไอ้อายพักวันหนึ่งก็ได้มั้งพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์
พักอะไร ลูกค้ากำลังติดเลยมึงไม่อยากได้เงินเหรอ
เงินนะอยากได้แต่วันนี้เพลียมาก
โอ้ยเดี๋ยวมึงเห็นเงินมึงก็หายเพลียเองแหละ
งั้นพี่เอามาขายที่นี่ไหมเดี๋ยวพวกผมช่วยขายด้วย
ช่วยอะไรกูทำอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ก็เขาชอบพี่
ไม่ได้หรอกครับคือ ช่องผมเนี่ยต้องขายจากสถานที่จริงเท่านั้นครับ
อืมแล้วนัดไอ้โจแล้วเหรอ
เออยังวะโทรหามันก่อน
อืม
เออฮัลโหลไอ้โจ คืนนี้ที่เดิมนะเว้ย ฮะ เป็นไรวะ ป่วยหนักไอเป็นเลือด เออมึงงั้นมึงพักผ่อนก่อนก็ได้ไว้เจอกันใหม่เออ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้โจป่วยหนักว่ะ ไอเป็นเลือดหมอบอกไม่รู้สาเหตุด้วย
เป็นไปได้ไงวะเมื่อวานมันก็ยังดีอยู่
โอ้โหพี่โป่ง ชุดจัดเต็มขนาดนี้ไปเที่ยวไหนเนี่ย
โอ้ ไปออกทริปปั่นจักรยาน
โอ้โหแต่งตัวอย่างเงี้ยนอนปั่นหูอยู่บ้านดีกว่า
เอ๊ะ ไปดีกว่ามั้ง ไม่ชอบคนดูถูกเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะไม่พอใจอะไรไม่พอใจก็มีอะไรก็ออกมาดิเออไม่ดูถูกก็ดูไม่ผิดด้วย
สปุกนิกเลยไหม
โอ้ยสปุกนิกโอ้โห เดี๋ยวโคตรซิ่งใส่นะไหม ใครจับคู่สีให้มึงเนี่ย
อุ้ย เฮ้ย พี่คนนี้มีคนตามมาเนี่ย
ไม่มีนะพี่ผมมากับเพื่อนกันสองคนเนี่ย
มีนะมีคนตามมาเนี่ย
เฮ้ยแกล้งกันอะไรเนี่ยพี่ เดี๋ยวผมจะรีวิวไม่ให้คนมาซื้อร้านพี่นะ
ใจเย็น โอม รีบไปออกทริปจักรยานไปเดี๋ยวร้านเจ๊งพอดี
ใจเย็นดิ
เข้ามา
ลูกค้าอยู่
ก็ได้ไง เออ ชุดปั่นจักรยานเหรอเนี่ย มึงสาบานนี่มึงไปดูที่ไหนมาเนี่ยชุดปั่นจักรยานอะ เกงหลวมกักเนี่ยนะ
พี่ครับผมขอโทษแทนพี่โป่งเขาด้วยนะครับ
ไอไอสถานการณ์ไม่ค่อยดีว่ะเราหยุดไลฟ์วันหนึ่งเหอะ
ไม่ได้เงินทั้งนั้นมึง
แต่ไอ้โจมันก็ป่วยนะเว้ยแล้วไหนจะมีคนมาทักเราอีกอะ
มึงจะกลัวอะไรวะไร้สาระ ไอ้โจป่วยก็ดีแล้วจะได้หารกันสองคน
แต่
เออถ้ามึงไม่ไปมึงก็ออกจากกลุ่มไป
เออไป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 ก็ไป
ไปคืนนี้เราสองคนรวยแน่ ไปก่อนนะพี่
ครับขอบคุณนะครับ
ใจมาก
ฝากด้วยนะพี่
นะครับ
ครับ
มาฟอร์ม
ไปไล่พี่
ของกะเพราส่งลูกค้าดิ
อ๋อเออ